Qin Jun บทที่ 572 แย่งธุรกิจ Qin Jun เอ่ย ผมมีวิธีโดยธรรมชาติ หลังจากพูดจบแล้วเขาเริ่มตรวจตาของผู้ป่วย ตำแหน่งของจุดฝังเข็มหมิงเสวียออยู่ระหว่างเบ้าตาบนกับลูกตา ตำแหน่งนี้พิเศษมากโดยทั่วไปคุณสามารถใช้มือกดเบาๆ แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักการฝังเข็มและการรอมยา ประการหนึ่งประสิทธิผลขององค์การฝังเข็มและการรมยามีจำกัด ไม่มีอะไรมากไปกว่าการรักษาการติดเชื้อ หรือการอักเสบของดวงตา สำหรับการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆดังกล่าวไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการที่ซับซ้อนเช่นนี้เลย ทุกวันนี้ยาตะวันตกหลายชนิดรักษาอาการเหล่านี้ได้ เช่นยาหยอดตาที่ใช้ฆ่าเชื้อ ประการที่สองการฝังเข็มในสถานที่นี้อันตรายเกินไป โครงสร้างร่างกายของบุคคลนั้นแตกต่างไปจากตัวบุคคลอย่างสิ้นเชิง สำหรับบางคนจุดฝังเข็มหมิงเสวียออยู่ด้านหลังลูกตา ผู้ที่มีลูกตาเด่นจะมีปัญหาในการฝังเข็มณจุดนี้ส่วนใหญ่สามารถนวดและกดด้วยมือได้เท่านั้น Qin Jun ใช่จังฝูและคนอื่นๆตรวจสอบศาสตราจารย์หลิวขมวดคิ้วและส่ายหัว แน่นอนคนไข้รายนี้มีตาที่ยื่นออกมาและเข็มเงินไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ อาจารย์คนอื่นๆก็พยักหน้าเช่นกันพวกเขาอยู่ไกลเกินเอื้อมหากพวกเขาถูกบังคับให้เจาะพวกเขาจะต้องทำร้ายลูกตาอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่จะไม่หายขาดเท่านั้น แต่ยังทำให้ตาบอดด้วย Qin Jun เอ่ย ทำได้เอาเข็มเงินมา ศาสตราจารย์หลิวขมวดคิ้วและพูดว่า ปรมาจารย์ฉินคุณอยากจะลองคิดดูอีกครั้งไหม นี่มันเสี่ยงเกินไป Qin Jun ยิ้มและพูดว่า นี่มันเสี่ยงอะไรกันพอดีเลยผมจะสอนเทคนิคหนึ่งให้กับพวกคุณ มันเรียกว่าการฝังเข็มแบบโค้ง หลังจากพูดจบ Qin Jun ก็หยิบเข็มเงินและภายใต้สายตาของทุกคนเข็มเงินก็ค่อยๆงอโดย Qin Jun ด้วยแรงที่อ่อนโยน หลังจากหยุดการเคลื่อนไหวนี้สักครู่ Qin Jun ก็ปล่อยมือและเข็มเงินก็ปรากฏเป็นโค้งเล็กๆ ภายใต้สถานการณ์ปกติเข็มเงินจะค่อนข้างเปราะและค่อนข้างจะโค้งมากกว่างอ เฉพาะเมื่อ Qin Jun กดช้าๆโค้งเล็กๆจะปรากฏขึ้นเส้นโค้งนี้ไม่เพียงแต่เล็กแอร์ไต่จะอยู่ได้ไม่นานเกินไปและจะกลับมาเป็นปกติในไม่ช้า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องฝังเข็มโดยเร็วที่สุดในขณะที่เข็มเงินยังโค้งอยู่ Qin Jun ขยิบตาให้ศาสตราจารย์หลิวและกล่าวว่าจับหัวคนไข้ไว้และจับเขาไว้ไม่ให้ขยับ ครับศาสตราจารย์หลิวเข้าใจดีว่าการฝังเข็มที่แม่นยำแบบนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าการผ่าตัดและผู้ป่วยต้องอยู่นิ่งๆ ศาสตราจารย์หลิวและไช่จังฝูกดศีรษะของผู้ป่วยและผู้ป่วยก็รู้สึกประหม่า ทำไมพวกคุณจะทำอะไร Qin Jun กล่าวไม่ต้องประหม่าฉันจะฝังเข็มให้คุณเดี๋ยวนี้อย่าขยับให้ความร่วมมือด้วยไม่มีอะไรหรอกแค่เจ็บปวด เมื่อพูดถึงความเจ็บปวด3คำนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือของ Qin Jun ได้บีบเข็มเงินและอีก3นิ้วที่เหลือก็กดที่กระดูกคิ้วของเขาเพื่อหันเหความสนใจของเขา หลังจากนั้นเข็มก็เจาะเข้าไปในจุดฝังเข็มหมิงเสวียอเรียบร้อย ศาสตราจารย์หลิวและไช่จังฝูต่างกลั้นหายใจอยู่ข้างๆพวกเขาและพวกเขาทั้งคู่ต่างก็จุกอยู่คอของพวกเขาและพวกเขาก็ประหม่ามากจนแทบจะบ้าตาย ช่างเป็นปรมาจารย์ด้านศิลปะที่กล้าหาญถ้าไม่ใช่สำหรับปรมาจารย์ฉินพวกเขาคงไม่กล้าสัมผัสการฝังเข็มแบบนี้ ด้วยเข็มเงินที่โค้งงอมันสามารถเจาะจุดฝังเข็มได้จริงๆทักษะพื้นฐานนี้แข็งแกร่งเกินไปเขายังเด็กและมั่นคงซึ่งเป็นที่น่าอิจฉาโดยผู้เชี่ยวชาญสองคน หลังจากเจาะเข็มเงินผู้ป่วยก็เริ่มซื่อสัตย์ในทันทีเพราะเขารู้สึกว่าเข็มเงินติดอยู่ที่ลูกตาแน่นและเขาไม่กล้าขยับ ด้วยการสะบัดนิ้วของ Qin Jun เข็มเงินก็ส่งเสียงพึมพำ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีให้ใช้เข็มตาที่สองทำเช่นเดียวกัน เมื่อเข็มเงินสองอันลงไปของเหลวหนืดๆก็ออกมาจากมุมตาขอทาน Qin Jun เช็ดมันออกอย่างระมัดระวังด้วยสำลีและแอลกอฮอล์ ซื้อยาหยอดตาโซเดียมไฮยาลูโรเนตอนี่คือโรงเรียนแพทย์และมียาสามัญเช่นนี้สองหยดถูกหยดลงในดวงตาของขอทานหลังจากที่นำมันมา หลับตาแล้วพักสัก10 นาที10 นาทีต่อมาเมื่อขอทานลืมตาขึ้นอีกครั้งใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ผมมองเห็นแล้วเห็นมันอีกครั้งขอบคุณหมอขอบคุณหมอขอทานทรุดตัวลงกับพื้นและเริ่มจ้องเขมองอไปที่ Qin Jun ทันทีท่าทีที่เคารพบนใบหน้าของเขาไม่ได้เสแสร้ง Qin Jun ช่วยเขาอย่างรวดเร็วจากนั้นเสียงปรบมือดังสนั่นก็ดังขึ้นจากทั้งห้องเรียน เพื่อนร่วมชั้นอาจารย์และบุคลากรทุกคนปรบมือกล้าพูดว่า Qin Jun ไม่เข้าใจจักษุวิทยาเหรอแม้แต่ส่วนโค้งที่แม่นยำระหว่างลูกตาและจุดฝังเข็มหมิงเสวียอก็สามารถจับได้อย่างแม่นยำฉินจุนะมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้อย่างแน่นอน ดีกว่านักเรียนทุกคนดีกว่าอาจารย์เก่าด้วยซ้ำในเวลานี้ใช่จังฝูและศาสตราจารย์หลิวและคนอื่นๆต่างชื่นชม Qin Jun มากขึ้นไปอีกเมื่ออายุยังน้อยเขามีทักษะทางการแพทย์แบบนี้เขาเติบโตและมีความคิดได้นี้อย่างไรและเขาเรียนรู้ทักษะทางการแพทย์ระดับโลกนี้จากใคร หลังจากที่ขอทานหายขาดเขาก็ถูกส่งออกไปให้ความสนใจกับการติดตามมากขึ้นหยดยาทุกวันและเขาจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์ภายในเวลาประมาณ1 เดือน หากเขายังแสร้งทำเป็นออกไปหลอกลวงผู้อื่นเป็นไปได้มากกว่าเขาจะป่วยและกำเริบอีกและจะไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ หลังจากนั้น Qin Jun ก็กลับไปที่ห้องเรียนเพื่อนร่วมชั้นทุกคนจัดกระดานอย่างเรียบร้อยถือกระดาษและปากกาและเตรียมบันทึกบทเรียน หลังจากตอนนี้ขั้นตอนการบรรยายของ Qin Jun ก็ราบรื่นขึ้นมากทุกคนจริงจังมากและได้เห็นวิธีการรักษาของปรมาจารย์ฉินแล้วไม่มีใครกล้าดูหมิ่นปรมาจารย์ฉินอีกต่อไป ก่อนหน้านี้เขามักถูกเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งวงการอินเทอร์เน็ต แต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าพูด ปรากฏว่าปรมาจารย์ฉินมีพลังมากทรงพลังจนคนไม่เชื่อ ในการบรรยายครั้งหนึ่งของ Qin Jun ทุกคนที่พูดนั้นเชื่อฟังและได้รับประโยชน์มากมายราวกับว่าเขากำลังเริ่มต้น ปรมาจารย์ก็คือปรมาจารย์และเขารู้ระบบการแพทย์แผนจีนดีด้วย Qin Jun ก็มาจากกระบวนการนี้เช่นกัน โดยรู้ว่าพวกเขามีปัญหาแบบไหนและบอกพวกเขาโดยตรง ในตอนท้ายของชั้นเรียนทุกคนยังคงกระตือรือร้นและศาสตราจารย์หลิวจับมือ Qin Jun และพูดอย่างตื่นเต้น ปรมาจารย์ฉินผมต้องการช่วยคุณสมัครตำแหน่งศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยของเรา ในอนาคตคุณช่วยหาเวลามาชี้แนะเด็กๆเหล่านี้ได้ไหมครับ พวกเขาล้วนเป็นเสาหลักของมาตุภูมิ อันที่จริงศาสตราจารย์หลิวแค่อยากให้ Qin Jun มา และเขาก็จะได้ประโยชน์มากมาย แต่เขารู้สึกเขินอายที่จะบอกเขาโดยตรง และใช้นักเรียนกลุ่มนี้เพื่อบังหน้าต่าง Qin Jun ยิ้มและตกลงอย่างง่ายดายนอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของทักษะทางการแพทย์ในการไขปริศนาของผู้ป่วย ทักษะทางการแพทย์อันวิจิตรของเย่ซวนหยวนควรได้รับการส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ใช่จางฝูส่ง Qin Jun ออกไปและเดินไปที่ประตูโรงเรียนไม่ไกลนักเขาเห็นผู้หญิงกับแผงลอยและชายสวมแว่นกันแดดกำลังเถียงกัน คุณผู้หญิงตัวเหม็นฉันกินแพนเค้กของเธอก็เป็นการไว้หน้า ฉันจะกินมันได้ยังไงถ้าเธอทำให้สกปรกขนาดนี้ เธอจะเอาเงินของผมอีกเหรอ หญิงวัยกลางคนดูน่าเกลียด ของพวกนี้นายไม่จ่ายเงินไม่ได้ นี่มันกิจการของฉัน ยังอยากจะมาเอาเงินของฉัน ชายในแว่นกันแดดแค่นเสียงเห่ออย่างเย็นชา และโยนแพนเค้กผลไม้อีกครึ่งชุดที่เหลือลงบนบูธของผู้หญิงโดยตรง ให้เงินเธอฉันจะให้เงินเธอยังกล้าจะเอาอีกเหรอ เธอไม่รู้บ้างเลยหรือไงถิ่นนี้มีใครไม่รู้จักพี่หลูอย่างฉันบ้าง ฉันว่าผู้หญิงแบบนี้คงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว หลังจากพูดจบพี่หลูก็เตะแผงลอยและพลิกแผงขายของหญิงวัยกลางคนลงกับพื้น เตาถังแก๊สและบะหมี่ที่ผสมกันทั้งหมดหอกลงบนพื้น ไว้หน้าแล้วจะไม่เอาหน้าใช่ไหม หญิงวัยกลางคนตะลึงงันและถอยหลังไป 2-3 ก้าว เมื่อเห็นว่าสิ่งที่เธอเตรียมอย่างหนักมาเป็นเวลานานได้ถูกทำลายลง ใบหน้าของหญิงวัยกลางคนก็น่าเกลียดมาก เมื่อเห็นฉากนี้ Qin Jun ก็ขมวดคิ้วและเดินไป ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่สนใจเรื่องของคนนี้ แต่เป็นแม่ของหวังตงเสวี่ยที่ตั้งร้าน และ Qin Jun ต้องดูแลบทที่ 573 งั้นนายก็ได้ยินแล้วนะพี่หลูผงะไปครู่หนึ่งแต่เขาไม่คาดคิดว่า Qin Jun จะกล้าให้เขาโทรจริงๆ โอเคงั้นรอแป๊บ พี่หลูโทรไปยังหมายเลขที่บันทึกไว้ในเครื่องโดยตรงที่ชื่อว่าพี่ไป ส่วนพี่ไปคนนี้คือใคร Qin Jun ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เขาติดต่อกับต้วนเป่าตงและเพ่ยเหลียงในระดับเดียวกัน Qin Jun ไม่ได้สนใจว่าพี่ไปเป็นคนแบบไหน เมื่อโทรศัพท์โทรออกพี่หลูก็ตะโกน พี่ไปพี่ไปผมหลูนะช่วยผมด้วย อาหลูเกิดอะไรขึ้นกับนาย พี่ไปรู้สึกประหม่าเมื่อได้ยินเสียงนี้ พี่ไปผมถูกคนต่อยแล้วผมอยู่ที่ประตูมหาวิทยาลัยการแพทย์ พี่ไปพูดอย่างเย็นชา ข้างมหาวิทยาลัยการแพทย์มีคนกล้าแตะต้องน้องชายของฉันเหรอ ให้มันรับโทรศัพท์สิ Qin Jun สามารถได้ยินได้ชัดเจนเมื่อเขาอยู่ข้างๆเขาและเขากด speakerphone โดยตรงแล้วพูด ว่ามา พี่ไปถามว่า แกเป็นใครแกกร่างอยู่กับใคร ในเมื่อมันสามารถล้มพี่หลูได้น่าจะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังและยังกล้าให้อาหลูโทรหาคนอื่นแบบนี้ นี่ไม่ใช่เป็นการโอ้อวดเหรอ ถ้าไม่ได้มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆจะกล้าพูดแบบนี้เหรอ Qin Jun เยาะเย้ย ฉันไม่กร่างอยู่กับใครและฉันก็ไม่ใช่คนกร่างด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของ Qin Jun เขาเป็นคนธรรมดาและดูเหมือนนะว่าเขาจะตกตะลึง มีคนที่แข็งแรงทางร่างกายขนาดนี้ด้วยเหรอ และเป็นเรื่องปกติที่จะต่อยอาหลู แต่คนนี้เมื่อคนทั่วไปเห็นแล้วจะต้องตกตะลึงอย่างแน่นอน พี่ไปพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า นามสกุลของฉันคือไปแกต้องรู้ไว้ด้วยนะไม่มีใครไม่รู้จักพี่ไปถ้าแกต้องการรู้จักก็รีบปล่อยน้องชายของฉันออกมาไม่เช่นนั้นฉันจะทำให้แกได้เห็นดี Qin Jun เยาะเย้ยด้วยท่าทางขี้เล่นบนใบหน้าของเขา เขารู้สึกว่าภัยคุกคามนี้มาจากคนที่มีมันสมองที่ตายแล้ว อ๋องั้นฉันขอดูก่อนนะว่าฉันจะคิดเห็นยังไงดี เสียงของพี่ไปมีน้ำเสียงที่คุกคาม ไอ้เด็กเวรฉันบอกแล้วไงว่าถ้าน้องชายของฉันมีผมหลุดร่วงแม้แต่เส้นเดียว ฉันอยากให้นายดูดี เมื่อได้ยินเช่นนี้ Qin Jun ก็เย้ยหยัน โอ้จริงเหรอถ้าอย่างนั้นแกจงฟังให้ดี หลังจากพูดเสร็จ Qin Jun ยกเท้าขึ้นและเหยียบมันอย่างดุเดือด ด้วยการคลิกไหล่ของเขาก็ถูก Qin Jun บดขยี้ทันที พี่หลูกรีดร้องด้วยเสียงที่บีบหัวใจ ด้วยเสียงของกระดูกไหล่ที่แตกเป็นเสียง มันฟังดูค่อนข้างน่ารำคาญทางโทรศัพท์ ใบหน้าของพี่ไปก็เปลี่ยนไปและเสียงในโทรศัพท์ก็มืดมน ไอ้เวรเอ้ยรอก่อนเถอะ พูดเสร็จก็วางสายทันที พี่หลูที่นอนอยู่บนพื้นถูกเหยียบโดย Qin Jun 2-3 ครั้ง ในเวลานี้เขาทรุดตัวลงอ่อนแรงและเดินกระเพลกอยู่บนพื้น พี่ถังคนนั้นก็เวียนหัวเพราะการตบของ Qin Jun และเธอนั่งบนพื้นเป็นเวลานานและยังไม่ได้ลุกขึ้น แม้ว่าการต่อสู้แบบนี้จะมีชีวิตชีวา แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าดูพวกเขา และพวกเขาทั้งหมดมองจากระยะไกล ไม่นานเมื่อมีรถตู้หลายคันแล่นผ่านไป ผู้ชมทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป พวกเขารู้ว่านี่คือนักเลงตัวจริงที่กำลังมา พวกอันธพาลกลุ่มนี้แข็งแกร่งกว่า การต่อสู้เหล่านี้เป็นไปอย่างดุเดือดและโหดเหี้ยม Qin Jun เป็นเพียงคนที่ถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย คาดว่าเป็นไปได้ที่มือและเท้าของเขาจะหัก มีคนลงจากรถสวมสูทสีขาวและสร้อยทองเส้นใหญ่ห้อยอยู่ที่คอของเขา หลังจากที่ลงมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ถือไม้เท้าในมือแล้วตะโกน เฮ้ใครกันที่แตะต้องน้องชายของฉัน พี่ไป พี่หลูที่กำลังนอนอยู่บนพื้นตะโกนอย่างเจ็บปวด ทั้งขาของเขาแทบจะหมดแรงทั้งหมด พี่ไปมองอย่างตั้งใจใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ อาหลูที่กำลังนอนอยู่บนพื้นเหมือนกับคนพิการเห็นได้ชัดว่าไหล่ของเขาหักโดย Qin Jun เป็นคนทำ ไอ้เวรแกรนหาที่ตายใช่ไหม ด้วยแท่งเหล็กในมือพี่ไปเดินไปหาฉินจุนาทีละก้าว มีคนมากกว่า10คนเข้าและออกจากรถตู้ทั้งสองคัน และล้อม Qin Jun ไว้ เมื่อพี่ไปกำลังจะเข้าใกล้ Qin Jun จู่ๆก็มีใครบางคนพูดขึ้น นี่ พี่ไป ชายคนนั้นวิ่งไปหาพี่ไปและพูดด้วยเสียงต่ำ คนนี้เหมือนปรมาจารย์ฉินใช่ไหม พี่ไปพูดอย่างดูถูก หมาที่ไหนมันชื่อปรมาจารย์ฉินอะไรกัน หลังจากพูดจบพี่ไปก็มีปฏิกิริยาโต้ตอบและพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว ปรมาจารย์ฉิน ปรมาจารย์ฉินคือคนไหน พี่ไปนั่นคือปรมาจารย์ฉินที่ทั้งพี่ตงและบอสเปยอเคารพอย่างมาก พี่ไปก็ลดม่านตาลง แกแน่ใจเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนฉันเคยเห็นเขามาก่อน แต่ฉันไม่แน่ใจ ตอนนี้ที่เขาพูดไปแล้วพี่ไปไม่กล้าแสดงท่าทางฉุนเฉียว หากเป็นปรมาจารย์ฉินจริงๆเขาก็ไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะตัดหัวปรมาจารย์ฉิน พี่ไปรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา และส่งวิดีโอคอลหาหลงอี้ฮุย หลังจากนั้นไม่นานหลงอี้ฮุยก็เชื่อมต่อและการแสดงออกของเขาทางโทรศัพท์ก็ใจร้อนเล็กน้อย ว่าไง คุณหลงมีคนอยู่ข้างฉันดูสิว่าคุณจำเขาได้ไหม พี่ไปหันกล้องไปรอบๆและเหลือบมองที่ Qin Jun ใบหน้าของหลงอี้ฮุยเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ปรมาจารย์ฉิน ใบหน้าของพี่ไปเปลี่ยนไปอย่างมาก และพูดว่า นั่นคือปรมาจารย์ฉินจริงเหรอ ใบหน้าของหลงอี้ฮุยเริ่มจริงจังอย่างผิดปกติ เสี่ยวไปถ้านายกล้าที่จะยั่วโมโหปรมาจารย์ฉิน ขนาดฉันจะไม่สามารถช่วยชีวิตนายได้ นายยังไม่ได้ปะทะกับปรมาจารย์ฉินเลยใช่ไหม พี่ไปเหงื่อออกทั่วและส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ยังเลยฉันเพิ่งมา หลงอี้ฮุยถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไม่เป็นไรอย่ามีความขัดแย้งมิฉะนั้นนายจะไม่รอดจริงๆรีบไปขอโทษปรมาจารย์ฉินซะหากคุณประมาทลินอเลอร์เพียงเล็กน้อย ฉันจะไม่สามารถช่วยนายได้เลย หลังจากพูดแล้วหลงอี้ฮุยก็ปิดโทรศัพท์มือถือของเขาอย่างรวดเร็ว เขาไม่ต้องการให้ปรมาจารย์ฉินเห็นเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องรับภาระจากเสี่ยวไปอีกครั้ง หลังจากวางสายแล้วใบหน้าของพี่ไปก็ซีดมากเขาคิดว่า Qin Jun ยังเป็นเด็กน้อย แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะกลายมาเป็นหัวหน้าใหญ่ พี่ไปเดินไปหา Qin Jun นาทีละก้าวใบหน้าของเขาซีดขาวกว่าเสื้อผ้าบนร่างกายของเขา อาหลูที่นอนอยู่บนพื้นยังงุนงงเล็กน้อย พี่ไปจัดการมันซะ พี่ไปจ้องเขมองอ เขาสิอยากจะจัดการนาย หลังจากนั้นเขาก็เตะมันและเตะไปที่ไหล่ของอาหลูอีกครั้ง อาหลูร้องกรีดดวงตาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ พี่ไปนี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาเห็นพี่ไปก้าวไปข้างหน้าด้วยความเคารพ เดินไปหา Qin Jun และก้มตัวลง90 องศา ปรมาจารย์ฉิน ผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงโปรดยกโทษให้ผมด้วย น้องชายคนอื่นๆก็ถูกปิดตาด้วยยืนอยู่ข้างหลังไม่กล้าขยับเจ้านายคนนี้เป็นอะไร ทำไมคุณถึงเรียกปรมาจารย์ฉิน พี่ไปเป็นคนหยิ่งยโสเมื่อไหร่กันที่ก้มหัวให้คนอื่น พี่ไปก้มลงและจ้องมองพวกเขา ลูกน้องทุกคนตกตะลึงและรีบตามไปโค้งคำนับ ปรมาจารย์ฉิน Qin Jun มองไปที่พี่ไปด้วยท่าทางขี้เล่น และพูดอย่างเย็นชา ไม่ได้บอกว่าจะทำให้ฉันได้เห็นดีเหรอ ไหนละเห็นดีอะไร พี่ไปตัวสั่นและเหงื่อออก ปรมาจารย์ฉินมันเป็นความผิดของผม ผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ถ้าผมต้องการจะฆ่าผมจะเชื่อฟังปรมาจารย์ฉิน Qin Jun เยาะเย้ยเหลือบมองไปที่อาหลูบนพื้นแล้วถาม แล้วก็แกไม่ได้บอกเหรอว่ามีคนมาจัดการฉัน แล้วจะเห็นผลลัพธ์อะไร ตอนนี้แกบอกฉันสิว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่และฉันต้องทนรับผลอะไรบ้าง อาหลูก็ตกตะลึงเช่นกันเขารู้ว่านี่เป็นชายร่างใหญ่ที่เขาไม่สามารถยั่วยุได้ และพูดอย่างขมขื่น ใช่ฉันคิดผิดโปรดปล่อยมือแล้วปล่อยฉันเถอะ ซูฮวนตะลึงเธอไม่ได้คาดหวังว่าคนจำนวนมากในสังคมจะก้มหัวให้ Qin Jun ได้เพียงนี้ ทำไม Qin Jun ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เสี่ยวฉินปล่อยเขาไปเถอะไม่เป็นหรอกแค่ตั้งแผงขายของเท่านั้นเอง พี่ถังซึ่งนอนอยู่บนพื้นรู้สึกไม่มีความสุขในทันทีเมื่อเห็นฉากนี้ พวกแกทำอะไร คนตัวเล็กๆแค่นี้ก็จัดการไม่ได้ต้องให้ลูกชายของฉันลงมือเท่านั้นถึงจะทำได้ใช่ไหม บทที่574นายรู้จักฉันด้วย หลังจากที่พี่ถังพูดจบใบหน้าของพี่ไปก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ยายนี่พูดไร้สาระอะไรลูกชายของเธอ อย่าพูดถึงลูกชายของเธอเลยเธอต้องขอโทษปรมาจารย์ฉินแม้ว่าพ่อของเธอจะอยู่ที่นี่ก็ต้องขอโทษเขา พี่ถังจ้องเขมองอ ไอ้บ้า แกกล้าเรียกฉันว่ายายบ้าเหรอแกรนหาที่ตายเหรอ พี่ถังเป็นเหมือนพี่สาวที่ไม่เคยเห็นโลก เธอไม่สนใจว่าพี่น้องใบ้จะเป็นใคร หลานชายคนโตนี้ช่วยเธอไม่ได้ให้มองหาลูกชายของเธอ Qin Jun เยาะเย้ย เอาละอย่ามาพูดว่าฉันจะไม่ให้โอกาสเธอก็แล้วกัน โทรศัพท์เธอโทรหาทุกคนที่เธอโทรหาได้ให้พวกเขามา พี่ถังแค่นเสียงเห่ออย่างเย็นชา ถ้าอย่างนั้นแกอย่ามาเสียใจภายหลังก็แล้วกัน หลังจากพูดแล้วพี่ถังหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมา และโทรหาลูกชายของเธอ เฮต้าเฉียง แม่โดนคนทำร้ายที่ประตูมหาวิทยาลัยการแพทย์ แกรีบมาด่วน ไม่นานหลังจากที่เธอวางสายแท็กซี่คนหนึ่งก็ขับรถมาถึงที่นี่ และมีวัยรุ่นสองคนลงมาจากรถหน้าแดงก่ำราวกับเพิ่งดื่มไป เมื่อเดินไปหาพี่ถังเธอขมวดคิ้วและพูดว่า แม่ใครระตีแม่ เมื่อลูกชายมาพี่ถังมีความมั่นใจ ลูกชายของเธออยู่ในเมืองหลวงอย่างไรก็ตามเมืองหลวงของจังหวัดนั้นเป็นเมืองหลวงของจังหวัด และมักจะเป็นเกรดที่สูงกว่าตงไห่ หลานของเธอลาไม่มีความสามารถนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้าเฉียงไม่มีความสามารถนี้ พี่ถังชี้ไปที่ Qin Jun และกล่าวว่า มันนั่นแหละ มันเองลูกชายของฉันจะแก้แค้นให้ฉัน ต้าเฉียงพาน้องชายคนหนึ่งมาด้วย และทั้งสองเดินไปหา Qin Jun อย่างเมาเหล้า ทันใดนั้นชายที่อยู่ถัดจากตาเฉียงก็ลดขนาดรูม่านตาลง เมื่อเห็น Qin Jun ก็ราวกับว่าเขาเห็นผี เขาก็ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น ต้าเฉียงตกตะลึงครู่หนึ่งและลากเขา เหล่าหูทำอะไร ใบหน้าของเหล่าหูซีดทันทีหลังจากมีสีแดงเป็นสีดอกกุหลาบ ดวงตาของเขายังคงจ้องไปที่ร่างของ Qin Jun เขาเดินไปข้างหน้าสองก้าวครึ่งโค้ง และถามอย่างไม่แน่นอน คุณคือ คุณฉิน Qin Jun มองมาที่เขาและพูดเบาๆ แกรู้จักฉัน ขาของเหล่าหูสั่นและแทบไม่ได้คุกเข่ากับพื้น คุณฉินผมกลางอยู่กับพี่ฉอวน Qin Jun พยักหน้าทันทีโดยไม่พูดอะไร ต้าเฉียงข้างๆเขาตะลึงงันคุณฉิน และกลางอยู่กับพี่ฉอวนในเมืองหลวงใครไม่รู้จักพี่ฉอวน นั่นมือขวาของพี่หง พี่หงที่เมืองหลวงของจังหวัดมีกำลังมากพอที่จะทำให้คอนมีอำนาจหวาดกลัวได้ แม้กระทั่งพี่หงก็ยังเคารพคุณฉินเหรอ แล้วเหล่าหูจะไปเหลืออะไร ต้าเฉียงขมวดคิ้วและงงงวยเล็กน้อย เหล่าหูเกิดอะไรขึ้นกับนายมันเป็นคนกลางทำไมนายถึงสุภาพกับมัน ใบหน้าของเหล่าหูเปลี่ยนไปและเขาก็เตะเขาอย่างรวดเร็ว นายอย่าพูดเหลวไหลสิ นายมันบ้า หลังจากนั้นเขาก็กระซิบข้างหูตงเฉียง ถึงจะเป็นพี่หงก็ต้องสุภาพเมื่อเจอสุภาพบุรุษคนนี้ นายคิดว่าเขาจะเป็นใครล่ะ ใบหน้าของต้าเฉียงเปลี่ยนไปและเขาก็มีสติขึ้นทันทีและใบหน้าที่แดงก่ำของเขาเริ่มซีด ฉิน คุณฉิน แม้ว่าต้าเฉียงจะรู้ว่าแม่ของเขาทำผิด แต่เขาก็รู้ว่าใครคือคนที่ไม่ยั่วยุได้ คนอย่างพี่หงยังไม่สามารถรุกรานคนแบบเขาได้เลยเหรอ ต้าเฉียงก้มหน้าเสื้อผ้าของเขาเปียกด้วยเหงื่อเย็น พี่ถังซึ่งนั่งอยู่บนพื้นดูซีดเซียวเมื่อเห็นฉากนี้ ลูกชายของฉันก้มหัวของเขา ในสายตาของเธอลูกชายของเธอคือคนที่มีอำนาจมากที่สุด เธอไม่คิดว่าลูกชายจะก้มหัวให้กับชายหนุ่มคนนี้ ชายหนุ่มคนนี้มีบุคลิกที่ไร้เหตุผลจริงๆเหรอ พี่ถังก็ตกใจเช่นกันเธอรีบไปหาซูฮวนและพูดด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความกลัว พี่สาวมันเป็นความผิดของฉันเป็นความผิดของฉันเองพรุ่งนี้ฉันจะไปฉันจะไม่ตั้งแผงลอยที่นี่อีกต่อไป ฉันจะจ่ายค่าร้านให้คุณและฉันจะจ่ายให้คุณ10 เท่า ฉากนี้ทำให้ซูฮวนอึดอัดเล็กน้อย แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเพราะบูธเล็กๆที่ทำให้สิ่งต่างๆใหญ่โตมาก ผู้คนมากมายยืนที่นี่และโค้งคำนับและขอโทษเธอซูฮวนกล่าวอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องสุภาพหรอกไม่ต้องไปฉันแค่ทำค่าเวลานะไม่ได้ทำเงินจริงจังหรอกเรามาทำมันด้วยกันไหม พี่ถังพยักหน้าอย่างเชื่องช้าเธอยังพูดไม่ออกในหัวใจ กับเธอขนาดนี้ยังมีแผงไหนอยู่อีก ตอนนี้ซูฮวนก็ดูแลร้านของเธอด้วย ดังนั้น Qin Jun จึงไม่ต้องกังวลกับมัน ทันทีที่ตนเองกำลังจะกลับบ้านเขาได้รับโทรศัพท์จากน้าของตนเอง และขอให้ Qin Jun ไปที่นั่นดูเหมือนเธอจะวิตกกังวล Qin Jun ไม่กล้าที่จะรอช้าดังนั้นเขาจึงไปที่นั่นอย่างรวดเร็ว หลังจากกลับถึงบ้านมีเพียงน้ารองเท่านั้นที่อยู่ที่บ้าน และทั้งหลินยอโว่เหยาและอารองต่างก็กำลังทำงานอยู่ ถังหมินนั่งบนโซฟาด้วยสีหน้าจริงจัง เธอขมวดคิ้ว Qin Jun ถาม น้ารองครับเกิดอะไรขึ้น ถังหมินถอนหายใจและกล่าวว่า นายจำได้ไหมว่าเคยมีตระกูลฝูในเมืองหลวงของจังหวัดมาก่อน Qin Jun ขมวดคิ้ว รู้สึกว่าจำได้นิดหน่อยเขาเคยเป็นมิตรกับตระกูลฉิน ตระกูลฝูนี้เป็นตระกูลสุดยอดด้วยสถานะที่สูงมากในเมืองหลวงของจังหวัด และอยู่ในตระกูลเดียวกันกับตระกูลฉินในตอนนั้น ในตอนเริ่มต้นตระกูลฝูได้ช่วยชีวิตพ่อของ Qin Jun และทั้งสองครอบครัวได้พบกันและเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อมาหลังจากที่ตระกูลฉินถูกทำลายพวกเขาไม่เคยติดต่อกับตระกูลฝูอีกเลย จริงๆแล้ว Qin Jun ไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับครอบครัวนี้และการติดต่อก็ไม่ได้ลึกซึ้งนัก อย่างดีที่สุดพวกเขาคือคนรู้จัก หลังจากการล่มสลายของตระกูลฉินตระกูลฝูไม่ได้ให้ความช่วยเหลือกับการประสบปัญหาใดๆเลย ถ้าคุณต้องพูดเรื่องมิตรภาพตระกูลฉินก็เป็นหนี้บุญคุณพวกเขา ท้ายที่สุดพ่อของ Qin Jun ก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นๆซึ่งเป็นพระคุณที่ช่วยชีวิต ถังหมินกล่าวว่า นายรู้ไหมว่าพ่อของนายทำสัญญาแต่งงานกับครอบครัวของพวกเขา นายและคุณหนูของตระกูลฝูฝูหรงหรง Qin Jun ตกตะลึงครู่หนึ่ง สัญญาแต่งงาน Qin Jun รู้สึกสับสนเล็กน้อย สัญญาการแต่งงานไม่ใช่เป็นของผมกับจู้หลินหลินเหรอ ตั้งแต่วัยเด็ก Qin Jun รู้ว่าเขามีสัญญาแต่งงานกับจู้หลินหลิน เขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับคุณหนูของตระกูลฝูคนนี้เลย ถังหมิ่นกล่าวว่า สัญญาการแต่งงานของนายกับจู้หลินหลินถูกกำหนดโดยปู่ของนาย สิ่งนี้ถูกกำหนดโดยพ่อของนายยิ่งกว่านั้นเมื่อนายอยู่ในตระกูลฉินนายปฏิบัติตามคำสั่งของปู่ของคุณเสมอ ในเรื่องนี้ดูเหมือนว่าพ่อของนายยังมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับคุณปู่ของนาย ฉันไม่รู้รายละเอียดของครอบครัวนายนักหรอก ท้ายที่สุดน้ารองเป็นน้าสะใภ้และเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยินจากแม่ของ Qin Jun ดังนั้นเธอจึงไม่ทราบรายละเอียดเฉพาะเจาะจง Qin Jun พยักหน้า เนื่องจากเป็นกรณีนี้ไม่เป็นไรพ่อและปู่ของผมเสียชีวิตแล้วและมีคนในตระกูลฉินไม่มากผมเดาว่าเรื่องนี้จะถือเป็นโมฆะ น้ารองส่ายหัว ถ้ามันไม่ถูกต้องจริงๆฉันจะไม่บอกนายตอนนี้คนของตระกูลฝูได้ติดต่อฉัน และรู้ว่านายยังมีชีวิตอยู่และต้องการแต่งงานกับนาย อะไรนะ Qin Jun รู้สึกสับสนเล็กน้อยอยากแต่งงานกับฉันเหรอ10 ปีผ่านไปและตระกูลฝูพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ครอบครัวที่ร่ำรวยมากมายหาที่เปรียบมิได้ ทำไมคนรวยขนาดนี้ต้องแต่งงานกับ Qin Jun น้ารองครับผมมีแฟนแล้วคุณก็รู้ใช่ไหม ถังหมิ่นถอนหายใจ แน่นอนฉันรู้ว่าแฟนของนายเป็นคนรวยอันดับต้นๆฉันรู้นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันดิ้นรนฉันจะทำยังไงดี Qin Jun กล่าวว่า นี่มันไม่มีอะไรหรอกครับแค่คุยกันให้ชัดเจนก็พอแล้ว ถังหมิ่นส่ายหัว เรื่องไม่ง่ายขนาดนั้นฉันคิดว่าตระกูลฝูมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแต่งงานกับนาย นายสามารถตรวจสอบสถานการณ์เฉพาะได้ โอเคผมจะไปดู แม้ว่า Qin Jun จะไม่มีความรู้สึกกับตระกูลฝูนี้ แต่ครอบครัวของเขาได้ช่วยชีวิตพ่อของเขา และถือเป็นผู้มีพระคุณต่อ Qin Jun เขาคนนี้ต้องทดแทนบุญคุณมีพระคุณต้องทดแทน ตอนนี้ตระกูลฝูค้นพบเขาแล้วเขาต้องการจะดูสักหน่อยโดยธรรมชาติ